ขณะนี้ก็เป็นเวลานั่งสมาธิ เราได้สวดมนต์ เจริญพุทธานุสติธรรมานุสติ สังฆานุสติ เป็นการระลึกถึง พระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกในธรรมานุสติก็คือพระธรรม เป็นทางที่ ปฏิบัติ เรามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ธรรมะนี้ เป็นสันทิฏฐิโก ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตนเอง ให้ผลได้ไปจำกัดกาล ต้นไม้ ผลไม้ออกดอกออกผลก็ตามฤดูกาล ดอกไม้สวยๆก็จะออกในฤดูหนาวๆอย่างเงี้ยตามฤดูกาล แต่ว่า ธรรมะนี้เป็นอากาลิโกคือให้ผลได้ไม่จำกัดกาล ไม่จำกัดว่าจะต้องเฉพาะเวลาเช้าสายบ่ายเย็นกลางคืน ใกล้รุ่งใกล้สว่างไม่ ให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเวลา ถ้าศีลสมาธิ ปัญญา พร้อม เต็มเมื่อไหร่ ก็ให้ผลได้เมื่อนั้น เพราะฉะนั้นเราทำทุกวันสร้างความดีกันเนี่ย สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น เจริญสติ นะ มีความตั้งมั่นของใจ อาจจะมีสติรู้ที่ใจดูที่ใจ จิตก็นิ่งสงบ ดูความไหวของใจ สังเกตดูใจมันจะไหวไปทางไหน เราก็มีสติตามรู้ ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับ แมลงมุม เขาชักใยเอาไว้ เมื่อมีแมลงมาติดอยู่ในใยนั่น เกิดความสั่นสะเทือน แมลงมุมก็ จะวิ่งไป เอาใยพันตัวแมลงนั้นไว้ก็วิ่งกลับมาที่เดิม นี่ถ้าเรามีสติอยู่ที่จิต เห็นอารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจส่งมาที่จิตใจเนี่ย เราก็รู้มีความสะเทือนขึ้นมาแล้ว เราก็ไปพิจารณาอารมณ์นั้นไม่แน่ไม่เที่ยง สติเราก็กลับมา รู้ที่ใจไว้ นี่ การปฏิบัติก็เป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แหละอุปมาอุปไมยเหมือนแมลงมุม ที่จับเหยื่อนั่น เมื่อเรามีสติอยู่ที่ใจเนี่ย เราปิดตาหูจมูกลิ้นมกายไว้ดูที่ใจ เราก็จะจับความรู้สึกได้ อย่างเช่นก่อน กลัวผีกลัววิญญาณ ก็ดูที่จิตนี่แหละ ความปรุงแต่งมันปรุงไปปรุงมา ปรุงจนมันหมดความปรุงแล้วเครื่องปรุงไม่มีแล้วหมด มันก็อยู่นิ่งๆจิตก็เห็นแล้วโอ้ สิ่งที่หลอกลวงจิตใจของเราก็คือความปรุงแต่งนี่ สังขารความปรุงแต่งที่มันออกมาจากใจนี่เอง ทำให้ใจเราวิ่งไปหลงไปปรุงให้รักก็ได้ ปรุงให้ชังก็ได้ปรุงให้เกลียดให้กลัวกลัวก็ได้ทั้งนั้นสารพัดอย่าง ท่านต้องระวังรักษาใจของเรา แล้วถ้าเกิดปรุงไปแล้ว เห็นสมมุติ ถ้าจิตเรานิ่งๆอยู่เนี่ย เราจะทำกรรมฐานกองไหนก็ตามจะเป็นความตายก็ตาม นั้นเราจะเจริญพุทธานุสติ ถ้าจิตของเรานิ่ง ตรงนี้เราเฝ้าดู เดี๋ยวก็จะ เคลื่อนมานะเคลื่อนสมมติขึ้นมาเป็นนั่นเป็นนี้ ถ้าเรารู้เท่าทันขึ้นมานั่น จิตมันก็จะสว่างขึ้น อิ่มใจปิติใจมัน เห็นอารมณ์เห็นโลกเห็นสมมติจิตก็วิมุตติขึ้นมานั่น เห็นคนเป็นตุ๊กตาเดินได้ เป็นสรีระยนต์ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เข้าใจในธรรมะ ให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเวลา เป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ดีแล้วไม่มี สิ่งอะไรที่ไม่ดีเลย ควรที่เราจะน้อมเข้ามานะในใจของเรา เพราะธรรมะเป็นของสูงหรือว่าเป็น ธรรมชาติ ที่เราจะต้องเรียนรู้เราต้องน้อมเข้ามาใส่ใจ ของเราควรน้อมเข้ามาใส่ใจ การปฏิบัติ เฝ้าดูใจ มากๆมีสติตามดูใจมากๆรักษาใจไว้ มาทำอย่างนี้ความสงบของจิตก็เกิดขึ้นมาแล้ว สมาธิตั้งมั่นปัญญาเกิด เมื่อเราทำอย่างนี้ไม่หยุดเนี่ย เราจะเกิดความรู้ความเห็นที่ถูกต้องขึ้น ในการเห็นธรรม ในเบื้องต้นก็ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของนิมิตทั้งหลายหรอก หรือไม่ต้องไปกังวลถึงความสงบขั้นสูงขั้นไหน เพียงแต่ว่าให้เรามีสติปัญญา ให้เข้าใจในความจริงแก้ทุกข์ได้ในใจแล้วก็ ใช้ได้แล้ว ไม่ต้องอะไรมากอย่าไปคิดไปข้างหน้ามาก มาต้องได้ฌานได้สมาธิขั้นสูง ถึงจะเห็นธรรม เพราะในเบื้องต้นเนี่ย การเห็นธรรมเนี่ย ถ้าจิตมันรวมกันเข้ามาด้วยศีลสมาธิปัญญาแล้วมันก็ไม่ได้สมาธิสูงอะไรหรอก เราเห็นได้ เพียงแต่เปลี่ยนความเห็นผิดเป็นความเห็นถูก ความเห็นผิดที่มีตัวตนเห็นว่าไม่ใช่ตน นี่เบื้องต้นเป็นอย่างนั้น จิตจะสัมผัส กับความว่างที่บริสุทธิ์ นี่มันเปลี่ยนนะ เปลี่ยนจากปุถุชนเป็นอริยชน นะ มุ่งต่อ ความบริสุทธิ์หลุดพ้น เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร ความเป็นว่ายตายเกิดความแก่ความเจ็บความตาย คนที่เกิดขึ้นมาในโลกก็ต่อสู้กันอยู่ยังไม่หยุดยั้งล่ะ ในประเทศตัวเอง ระหว่างประเทศ ถ้ามี มนุษย์ต่างดาวก็จะต่อสู้กันไปอีก แต่ก็ต่อสู้กันอยู่ในวัฏฏะของความแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ถึงจะชนะอะไรก็ยังชนะไม่ได้ยังจมอยู่ในความแก่เจ็บตายนี่ เกิดแก่เจ็บตาย นั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ ไม่ทำสงครามข้างนอกทำสงครามภายใน จนพระองค์เอาชนะข้าศึกที่มันพาพระองค์เวียนว่ายตายเกิดมายาวนานได้สำเร็จ นั่นนี่เป็นความชนะที่ ไม่มีผู้ใดจะชนะได้ และพระองค์ก็สอนวิธีการที่จะเอาชนะ เปิดประตูสู่พุทธะให้กับทุกท่านด้วย คิดดูที่ว่าทางนี้มันจะมีใครมาพบมาเจอ ไม่มีเทวดาไม่มีพรหมองค์ไหนที่จะรู้เลย แต่ถ้าเรามาปฏิบัติ แค่สมาธิเราก็ยังอิ่มใจสุขใจใจว่าง กายเบาจิตเบา เรายังจะเห็นทางแล้วโอ้ขนาดเราทำสมาธิ ดูจิตดูใจของเราอย่างนี้อยู่เสมอ ทำกรรมฐานพุทโธเสมอ เรายังอิ่มใจขนาดนี้ เรายิ่งรู้ยิ่งเห็น ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาใจก็ยังอิ่มขึ้นมาอีก เห็นกาย เป็นกองดินกองน้ำกองไฟกองลมแตกสลายย่อยสลายเป็นความว่างใจก็อิ่มใจ เห็นอย่างนี้บ่อยๆนะเมื่อเราเห็นบ่อยๆจากความสงสัย ที่มีมานานแล้ว ว่าการที่เราจะได้เข้าใจธรรมะ เราจะไม่สงสัยละเราจะรู้หนทางอย่างชัดเจน ในตัวของเราเอง เพราะนั้นในเบื้องต้นความสงสัยของนักปฏิบัติมีมากมาย สงสัยไปถึงเรื่องของพระอรหันต์มีจริงไหม คิดไปมากเกินไปไม่เกิดประโยชน์ ให้เรามาปฏิบัติลงมือปฏิบัติดีกว่า อย่าไปสงสัยทำไมว่าในพื้นดินมันจะมีน้ำหรือเปล่า เราลองขุดไปขุดไม่หยุดต้องเจอน้ำ เราปฏิบัติไม่หยุดเลย ดูจิตดูใจของเราเสมอยืนเดินนั่งนอนก็มีสติ มีความรู้สึกอะไรในใจเราก็รู้จักก็สำรวมระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจเราอินทรียสังวร ไม่ยินดีไม่ยินร้าย เมื่อเรารับรู้อารมณ์ ทั้งหลายเข้ามาสู่ใจ การฉันอาหารแต่พอดีการนอนพอดี ไม่มากไม่น้อย สักอย่างเก่งก็4 ชั่วโมง หรือ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงอย่างมากที่สุดทั้งกลางวันกลางคืน แล้วก็ทำเพียรพยายาม ไม่เห็นแก่นอน ปฏิบัติไม่เห็นแก่การฉันไม่เห็นแก่การนอน เตือนอยู่ด้วยความเพียร นี่ข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด ที่หลวงปู่ชาสอนเสมอๆใน3ข้อนี้ เป็นหลัก เป็นพระก็ ระมัดระวัง อยู่ในพระปาฏิโมกข์ ระมัดระวังพิจารณาในการใช้ปัจจัยสี่ ของเราให้ดีเป็นไปเพื่อที่เราจะต้องการความพ้นทุกข์ อันนี้ถ้ามันพร้อมแล้วเนี่ยมาเรื่องของสติพัฒนาการพัฒนาเนี่ยมันก็พัฒนาจิตนี่แหละ ให้มากขึ้นก็มีสติมากๆนะ น้อมเราทำอะไรข้างนอกแล้วก็น้อมมาเป็นธรรมะก็ได้ น้อมมาเป็นธรรมะพิจารณาเป็นธรรมะเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มองเป็นธรรมะ อุบายวิธีให้จิตสงบเรียกว่าสมถกรรมฐาน อุบายวิธีให้จิตเกิดปัญญาคืออนิจจังทุกขังอนัตตา เราหมั่นฝึกหมั่นฝนอบรม จิตของเราอย่างนี้ อยู่เสมอ เมื่อทำอย่างนี้พิจารณาเห็นความว่างเป็นประจำอย่างนี้ ใจมันก็เชื่อมั่นหายสงสัย ในข้อปฏิบัติ เมื่อก่อนมันสงสัยไปทุกเรื่องให้ความสงสัยมันก็เป็น นิวรณ์เป็นเครื่องกางกั้นจิตไม่ให้สงบ แต่มันก็เป็นนิสัยของแต่ละคนมันห้ามไม่ได้ ยิ่งเรียนมากรู้มากฟังมากก็ยิ่งสงสัยมาก แต่ว่า ลงมือปฏิบัติน้อยมันก็ไม่พ้นจากความหายสงสัยหรอก และเมื่อเราปฏิบัติจิตสงบนิ่งมาเราก็รู้จักโอ้สมาธิเป็นอย่างนี้ เข้าใจ อ่านมาแล้ววิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตามันอยู่ในตำรา เมื่อเกิดขึ้นกับเราบางทีไม่รู้จักอะไรเนาะมันนิ่งจัง จิตมันนิ่งให้คิดก็ไม่คิดให้ปรุงก็ไม่ปรุงมันนิ่งสงบ มาเทียบเคียงกันดูอะไรรู้โอ้นี่แหละสมาธิเป็นอย่างนี้ เรื่องของสมาธิเป็นอย่างนี้ นี่สมาธิเป็นอย่างนี้ รู้จัก เมื่อพิจารณาแล้วเห็นกายมันว่างไปจิตมันว่างเอา นี่ ความว่างเป็นอย่างนี้เอง ญาณข้ามโคตรโคตรภูญาณ โคตรภูจิตเราก็เห็นฟังมาก่อนก็ฟังมัน อ่านก็อ่านฟังก็ฟังแต่มันไม่ได้รับรู้รสหรอก นั่นมันทัพพีไม่รู้รสแกงนะ แต่เมื่อเรามาปฏิบัติเราเห็นอย่างนั้น มันเหมือนกับเราอยู่ฝั่งนี้มันข้ามไปฝั่งโน้น เท้านึงยังอยู่ฝั่งนี้อยู่อีกเท้านึงไปข้ามไปฝั่งโน้นแล้ว ก็เห็น สมมุติอย่างนี้วิมุตติเป็นแบบนี้ เมื่อก่อนก็สงสัยเอ๊ะทำไมเห็นแล้วทำไมไม่ไปเลยอ่ะ มีคำถามอีกอ่ะ ไปอ่านตำราเขาก็ว่าเท้าฝั่งนี้อยู่ ถ้าอีกฝั่งนึงอยู่ฝั่งนู้นละโคตรภู แล้วก็ทำไมเห็นแบบนั้นแล้วว่าต้องรีบไปเนี่ยเพราะอยากจะไปอยู่แล้วเพราะความอยากมันยังมี ความอยากมันผลักดันอยากจะเร็วๆมันไม่รู้ว่าจะไปได้ มันก็จะต้อง จิตต้องมีอะไรพร้อมทุกอย่างแล้ว เนี่ยไม่ใช่ไปเห็นจะไปได้เลยก็ต้อง ยังมีอะไรที่มันยังยึดอยู่ยังเห็นผิดอยู่มันยังมีสายใย ความเห็นผิดมันยังไม่ถูกถอนหมด ความเห็นถูกมันยังไม่เปลี่ยนหมดก็กลับมาใหม่ มายึดมั่นถือมั่นมีตัวเราตัวเขาอีกแล้ว ก็มีสติทำสมาธิให้ทรงตัวอีก พิจารณากายก้อนนี้อีกพิจารณาจิตสักแต่ว่าจิตมันก็ว่างอีก มันก็เห็นอีกแหมมันเริ่มตรงนี้ก็ไม่สงสัยเลย พอมาถึงอย่างนี้ไม่สงสัย ไม่สงสัยในคำสอนขององค์พระจอมไตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ไม่สงสัยในทางที่จะ ไปสู่ในความเป็นพุทธะ ที่แรกเลยมันเห็นเนี่ยมันเห็นไวมาก มัน เร็ว จิตรวมเข้ามาแล้วก็ว่างเลย พลิก ว่างสว่าง มีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ มันคงเห็นความตาย คนเราเกิดขึ้นมาแก่เจ็บตายแต่ไม่ได้ความทุกข์หาทางออก จากทุกข์ นะตรงนี้ก็ เปลี่ยนจากกัลยาณชนเป็นอริยชนนะ แต่แล้วเหมือนกับเกิดใหม่นั่นแหละ กลับมาเกิดใหม่อีกจิตเหมือนก็ต้องทำขึ้นไปใหม่ เรื่องสติสมาธิ นะต้องเจอเลยเนี่ยมันมากกว่าเดิมขึ้นไปอีก ก็ถึงมาเห็นชัดๆ คือจิตมันทรงสมาธิได้ดีละกายว่างจิตว่าง จะยืนจะเดินจะนั่งนี่ก็สงบนิ่งว่าง กายเบาจิตเบา สติมาดูที่จิตนี้มันก็สงบแล้วอะ พอสงบแล้วมันก็จะมีคำถามอีกละเฮ้ เราพิจารณาจิตไปเลยจะสำเร็จไหม ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึง พอมีสติอยู่กับจิตอันนี้มันจะเป็นสมาธิ ก็ต้องออกมาจากสมาธินี้มาค้นคว้าทางด้านปัญญา เกิดอนิจจังทุกขังอนัตตาอีกครั้งหนึ่ง จะดูจิตให้เป็นอนัตตาเลยก็ได้ถ้าสมาธิมันเต็มที่แล้วเนี่ยนะ ละเอียด ของบุคคลที่มีสมาธิขั้นสูงได้ทำได้ แต่ถ้ายังไม่ถึงต้องกลับมาดูที่ ต้นมันที่เราติดอยู่ก็คือตัวเราของเราเนี่ย ถ้าเราพิจารณาถึงความว่างได้แหละตัวศีลสมาธิปัญญามารวมกันเนี่ยมันก็เห็นนิดเดียวแหละ ภายในช่วงที่บ่มบารมีมันอาจจะ3 เดือน 6 เดือนก็ได้ช่วงเนี้ยที่เราเห็นความว่าง เห็นสมมติวิมุตติสมมติวิมุตติอยู่อย่างนี้นะ อาจจะแล้วแต่วาสนาบารมีของคน บางคนอาจจะเห็นแค่วันเดียว เห็นแค่ ครั้งเดียวก็ ข้ามไปเลย เป็นผู้ที่มีกำลังอย่างละเอียด ปัญญาอย่างละเอียดแล้วก็ได้ แต่ว่า ถ้ากำลังบ่มบารมีอยู่ก็อาจจะต้องใช้เวลา ใช้เวลา แต่ถ้าสมาธิทรงตัวได้ดีนี่ นะก็อาจจะไม่ต้องใช้เวลามากแต่การทำสมาธิทรงตัวก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นจะเดินมาจากสมาธิ ที่ตั้งมั่นข่มกิเลสเอาไว้ ยังไม่พิจารณาอะไรแต่พยายามไม่ให้จิตหวั่นไหว พอจิตหวั่นไหวก็ไปเพ่งสมาธิข่มเอาไว้อันนี้เรียกว่า ทำสมาธินำหน้าปัญญาตามหลัง แต่บางทีเราใช้การพิจารณา คนส่วนใหญ่จะทำจิตให้นิ่งๆสงบไม่คิดอะไรทำยากยิ่งโลกสมัยนี้ยิ่งยากละ เป็นใช้การพิจารณาแล้วให้จิตสงบ การดูจิตการพิจารณาจิตให้สงบก็ได้ ทำไปมากๆนะ เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเราจิตก็สงบนิ่งเห็นอารมณ์ปรุงแต่ง ยินดียินร้ายจิตก็สงบนิ่งมีปัญญาใช้ปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ พอถึงสุดท้ายแล้วศีลสมาธิปัญญารวมกันเข้ามาจะเข้าใจว่าเราต้องอาใช้ของใช้ทั้งสมาธินะ ใช้ทั้งปัญญาด้วยไม่เถียงกันไม่ทะเลาะกันนะรู้กันแล้วเข้าใจกันแล้ว ที่แรกไม่เข้าใจพวกทำสมาธิก็บอกพวก ปัญญานี่ไม่เคยมีสมาธิเลย สมาธิน้อยมาก สมาธิดีกว่าพวกปัญญาก็พวกสมาธินี่ไม่เคยคิดไม่เคยมีเลย ไม่เคยปรุงแต่ง แต่ที่จริงแล้วต้องอาศัยอย่างนั้น พอดีพอดี คือศีลสมาธิปัญญาอันนี้เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นทางพ้นทุกข์ ผู้ปฏิบัติอย่างนี้เห็นธรรมแล้วอย่างนี้เรียกว่าเป็นพระสุปฏิปันโนโอชุปฏิปันโนยายาปฏิปันโนสามิจิปฏิปันโน นั่นเอง แต่ว่า ผู้ที่รู้เห็นท่านก็ไม่ได้ว่าท่านเป็นอะไร ท่านเป็นขั้นไหนท่านเพียงแต่ว่าเราละ ความเห็นผิดอย่างนี้ไปแล้ว ถ้าผู้ที่ละก็ไม่ใช่เรา สิ่งที่ละไปแล้วก็ไม่มีเป็นความว่างไปหมด ผู้ที่รู้ก็ไม่มี ก็เป็นสมมติไปหมดละเป็นความว่างไป เหมือนกับเป็นปรมัตถ์จริงๆผู้เทศก็ไม่มีผู้ฟังก็ไม่มี ผู้รู้เข้าใจธรรมะก็ไม่มีแต่เอาจากปรมัตถ์นะเป็นว่างไป แต่กว่าจะถึงจุดนี้มันต้องอาศัย การอบรมบ่มบารมีบ่มอินทรีย์ให้แก่กล้า ศรัทธาอินทรีย์ ความเพียร สติสมาธิปัญญาเป็นพลังซะก่อน ที่จะมาถึงจุดที่ มักจะสมังคีขึ้นมานะผู้ภาษาปริยัติก็คือทำทั้งหมดรวมกันเข้ามาแล้ว เพื่อที่เราจะมาได้รู้ธรรมเห็นธรรมนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคำนึงถึงฌานถึงสมาธิขั้นสูงหรอกเอาเป็นว่าเราเปลี่ยนจิตใจได้มีความเห็นที่มั่นคง ตรงต่อนิพพานได้อันนี้ก็เรียกว่าพระโสดาบันแล้ว นะโสดาบันละ ปฏิบัติ ทุกวันไม่ขาด เหมือนกับว่าเราต้องทานอาหารเหมือนกันนั่งสมาธินี่ไม่ต้อง ไปบังคับไม่ต้องเรียกไม่ต้องไปยังไงตั้งใจทำ นี่เราเห็นโทษของความวุ่นวายของใจ ที่ไม่มีสมาธิละ เห็นอย่างนี้นะเป็นทางที่เราจะได้เข้าใจธรรมะ ก็ขอให้ทำเพียรพยายามวันนี้วันพระ นะพระท่านก็จะทำเพียรกันอย่างอกกฤษกันหลายรูปแล้ววันนี้ นะส่วนพวกเราทุกๆท่านก็พยายามอยู่อย่างน้อยก็เที่ยงคืน ญาติโยมก็พยายามปฏิบัติภาวนา วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคม 2563 ขอให้เจริญในธรรมทุกท่าน